ฮัลโหล ก็มาพบมาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์นะคะ เสียงหนู ไม่ค่อยดีนะคะ หนูไม่สบายเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเมนู ก๋วยเตี๋ยว ไก่เส้นเล็กนะคะ น้ำใสเนาะ โอเค พาทุกคนกิน พาทุกคนทานนะคะ โอเค กินกันเลยเนาะ กล้องได้ที่แล้ว ปรุงมาแล้วนะคะ แซ่บเหมือนเดิมแหละ เจ้าเดิมเจ้าประจำ พริกลูกโดดเห็นไหม พริกลูกโดดเผา พริกกะเหรี่ยงนะคะ ไม่ใช่พริกไทยธรรมดานะ ไม่ใช่พริกไทยจินดานะ พริกกะเหรี่ยง แซ่บเหมือนเดิม แค่ได้กินก็น้ำลาย น้ำลายไหลแล้วนะคะ พูดตามตรงเลย อันนี้คือหนู หนูให้พี่เขาแบบ ปรุงมาเลยนะคะ คือแบบใส่น้ำมาเลย ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องแยกถุงเนาะ เพราะว่า กินเลยนะคะ อืม พริกลูกโดด พริกกะเหรี่ยง แล้วก็มีมะระจีนนะคะ อืม แซ่บ จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ยังแซ่บเหมือนเดิมนะคะ เผ็ดมากค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หนูไม่มีไม่มีผัก ไม่มีเครื่องเคียงเนาะ เพราะว่าหนูลืม พี่เขามีโหระพาให้นะคะ แต่หนูลืมไง โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ขาไก่ ตีนไก่นะคะ พี่ค่อยมาแบบสองขาใหญ่ๆเลย แบบนี้ หนูขออภัยด้วยนะคะ เสียงไม่ เสียงไม่มี เพราะว่าไม่สบายนะคะ อันนี้เป็นน่องนะคะ ห้าสิบบาทนะ ถ้วยนี้ห้าสิบบาท แต่รสชาติคือแบบ เกินกว่าราคา หนูไม่ได้ยอนะคะ คือแบบเราก็พูดตามตรงแล้วเนาะ แต่หนูไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่แค่ เอ่อ น้ำส้มสายชู เพราะว่าหนูรู้ละ อ่า พวกก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเนี่ย เขาจะต้องแบบ ใส่น้ำตาลเหมือน เหมือนพวกพะโล้มาอยู่แล้วนะคะ หนูเป็นคนไม่ชอบกินหวานมาก นิดหน่อยๆโอเค แต่ถ้าหวานมากหนูกินไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่แค่ น้ำส้มสายชูมา แล้วก็พริกป่น พริกเผานะคะ อืม แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม หนูต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าหนูหนูใช้ตะเกียบไม่ค่อยถนัดเนาะ โอ้อร่อยมาก พี่เขาหยุดขายไปกี่วันไม่รู้หนูก็ไม่ไม่ได้จำวันนะคะ แต่ก็ไม่นานนะ ประมาณไม่เกินอาทิตย์นะคะ กลับมาลูกค้าก็แน่นเหมือนเดิม เพราะว่าลูกค้าเก่านั่นนี่ติดใจ ติดใจเขา เขาพูดจาดีนะคะ เป็นมิตร บางทีเจอแบบลูกค้าผู้หญิงขี้เล่นนั่นนี่ โกหกเขาล้อเล่น ไม่ใช่โกหกนะคะล้อเล่น เหมาหมดเลยนั่นนี่ หนูรู้นะคะหนูถึงพูดเนาะเหมาหมดเลยเขารู้แกวกันไงคือแบบเหมือนกับว่าเขาเคยหยอกล้อกันแล้ว พี่เขาก็เลยบอกว่า เธอเหมาอะเธอก็ไม่ไม่เอาอยู่ดี อืม แล้วพี่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็หัวเราะนะคะไม่ใช่เพื่อนกัน เป็นแค่ลูกค้านะคะ ทุกคนนะ แต่ยังไงรู้ไหม พี่เขาเป็นมิตรมาก เขาแค่ยิ้มนะคะ ยิ้มตลอดทุกเวลาไม่ว่าเขาจะพูดอะไรยังไง หนูก็อยากจะถามเขาเหมือนกันว่าเขาเคยมีความทุกข์ไหม เขาเคยมีความเครียดไหมนะคะ คือแบบเขายิ้มตลอด ร่างกายเขาเหนื่อยนะ มือเขาไม่ได้หยุดเลย ทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้านะคะ อืม หนูก็งง เขาเป็นผู้ชายด้วย แซ่บมาก อืม เผ็ด ขออภัยนะคะ มันก็แบบ มันเผ็ดมาก พริกกะเหรี่ยง โอ้ย